ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Poonsup channel นะฮะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการอถอดเปลี่ยน ตัวนี้นะครับนี่ฮะ ตัวลูกบิดลูกบิดน้ำทิ้งนะครับ หรือที่บิดระบายน้ำออกนะครับตัวบิดน้ำทิ้งออกนะครับมัน มันหักนะครับลูกค้าทำหักมานะครับวันนี้เราจะมา ถอดเปลี่ยนนะฮะเราจะมาดูดูวิธีการถอดนะครับบางคนไม่รู้วิธีการถอดก็ อาจจะถอดยากหน่อยนะครับอ่ะโอเคครับ อันนี้ผมรื้อไว้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวจะสาธิต วิธีการถอดนะฮะ อ่ะ ดูครับ อ่ะก่อนอื่นน็อตตรงนี้เราก็ไม่ต้องถอดนะครับไม่ต้องถอด เราถอดอันนี้ออกก่อนครับนี่ ถอดสายมันออกก่อนนะครับนี่ครับมันก็จะเหลือแบบนี้นะครับ เราต้องใช้อะไรด้วยครับไขควงนะครับไขควงแบน ใช้สำหรับงัดนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่ครับ อ่าสังเกตล็อกนะครับสังเกตล็อก ล็อกตัวไหนครับ นี่ อ่าล็อกตัวไหนนะ อ่าชี้หน่อยครับ
นี่ครับ
อ่า โอเคครับเห็นล็อกเห็นเงี้ยงมันนะครับ
อ่าจะมีล็อกแล้วก็จะมีรูสำหรับปลดออก
อ่าล็อกจะอยู่ด้านข้างๆนี้ฮะอ่า เห็นไหมครับเห็นล็อกอยู่ด้านข้างๆนี้นะฮะนี่ นี่ด้านข้างๆนี้นะ อ่า อ่ะเดี๋ยวเราจะงัดนะฮะ ถ้างัดไม่ดีมันก็ไม่ออกนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับงัดตรงเงี้ยงมันพอดีครับงัดขึ้นนิดนึงครับ เนี่ยงัดขึ้นแล้วก็บิดนะครับ งัดขึ้นแล้วก็บิดออกมาซ้ายนะครับนะครับ อ่าออกแล้วนะครับแค่นี้ครับ นี่ฮะอันนี้คืองัดขึ้นแล้วก็บิดออกมาฝั่งนี้นะครับงัดขึ้นแล้วก็บิดออกมาฝั่งนี้นะครับ เอาสาธิตอีกรอบนึงสาธิตอีกรอบ ใส่ไปคืนก่อนครับ วิธีการใส่อ่าใส่ไปคืนก่อน อ่า สาธิตช้าๆอีกรอบหนึ่งครับอ่าก็คือสมมติมันอยู่ในลักษณะท่านี้นะฮะนี่นี่นี่อันนี้จะได้เห็น มุมกว้างอ่าอ่าโอเคงัดตรงงัดตรงปลายปีกนี่นิดนึงนะครับนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้งัดตรงปลายปีกนี้นะครับอ่า งัดขึ้นแล้วก็ดันมือหนึ่งดันอ่าดันผลักมาฝั่งนี้นะครับโอเคแล้วก็ค่อยๆดึงออก ได้เลยนะครับนี่ครับอันนี้คือวิธีการเอาตัวของ เอ่อ ลูกบิดน้ำทิ้งนะครับออกนะครับ นี่เป็น LG นะครับเครื่องซักผ้า LG นะครับอ่าโอเคเราจะใส่ของใหม่เข้าไป นะครับนี่ของใหม่นะครับ อ่าใส่ของใหม่เข้าไปนะครับนี่ใส่เหมือนเดิมใส่แบบเมื่อกี้นะครับนี่ฮะ เมื่อกี้ก็สาธิตแล้วครับนี่ครับ นี่ ก็ใส่ก็คือยังไงครับเดี๋ยวช้าๆครับ ก็คือ ใส่เหมือนเดิมเราถอดออกยังไงเราก็ใส่แบบนั้นครับ เห็นไหมครับสังเกตตรงด้านนี้นะฮะสังเกตตรงด้านนี้อยู่ตรงตำแหน่งประมาณนี้นะฮะ อ่า นะครับเห็นไหมครับ พอตรงตำแหน่งแล้วกดลงครับ กดลง กดลงแล้วบิดไงครับบิดหมุนขวานะครับบิดหมุนขวา บิดหมุนขวานะฮะ กดนี่กดไว้แล้วก็หมุนขวานะฮะ อ่า ของใหม่อาจจะฟิตหน่อยนะครับนี่ฮะ ของใหม่อาจจะฟิตหน่อยนะครับ ของใหม่อาจจะใส่ยากหน่อยนะครับ อาจจะฟิตหน่อย ต้องใช้แรงกดหน่อยนิดนึงครับ นะครับ ลงไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ ออกแรงกดนิดนึงนะครับ ของใหม่ ถ้าของเก่าก็อาจจะใส่ง่ายหน่อย แต่ว่าถ้าของใหม่ก็ มันจะต้องฟิตแล้วก็ต้องแน่นนะครับ เห็นไหมครับ ลองบิดบิดนี่ครับ บิดซ้ายขวาได้ครับ เนี่ย นี่นะครับ เนี่ย มันจะต้องฟิตแบบนี้นะครับ ของใหม่ นี่นะครับ เพราะไม่งั้นมันจะล็อกไม่อยู่ครับ เวลาเรา บิดลูกบิดนะครับ อ่ะ โอเค เอาใส่ อ่า เรียบร้อยนะฮะ อันนี้เราก็ใส่ตัวนี้คืนนะครับ อ่า ตัวสาย สายดึงน้ำทิ้ง อ่า นี่ครับ ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ ก็ใส่ให้มันเข้าล็อก อันนี้ อันนี้ยังไม่เข้าล็อก ใส่มันเข้าล็อกด้านใน อ่า โอเค นะครับ อ่ะ โอเค ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สำหรับช่อง Poonsup channel นะครับ อันนี้ก็แนะนำวิธีการสำหรับคนที่ไม่อยู่ยังไม่รู้นะครับ ก็ ลองทำดูนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับการถอดลูกบิดน้ำทิ้ง หรือถอดเปลี่ยนลูกบิดน้ำทิ้งนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ